ครับผมวันนี้ผมก็จะมาตอบนะครับ น้องคนนี้นะครับผมน้องเขาถามว่า พี่มีระบบ ATS อยู่แล้ว นะครับทำไมยังต้องเลือกใช้ เป็นเบรกเกอร์หลังเต่านะครับผมนะฮะทำไมไม่ใช้เบรกเกอร์ตัวอย่างนี้นะครับผม อ่ะวันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับผมนะ ระบบATS เนี่ยเนาะ เขาก็จะต่อ อันนี้เป็นแบตนะเข้าแบตอันนี้เข้าการไฟฟ้านะครับผมเนาะ แล้วก็ลงมานี่ลงมาเบรกเกอร์นะเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับผมเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วก็เข้าบ้านเลยนะครับผมเมื่อ ตัวเนี้ยเป็นระบบพวก อินเวอร์เตอร์เสียหรือว่าระบบต่ำตัดเขาจะก็ต่อผ่านตัวนี้นะครับผมอ่ะหรือแบตใกล้หมดอะไรเงี้ยนะนี่ปุ๊บมันก็จะตัดมาการไฟฟ้านะครับเนาะตัดมาการไฟฟ้าแล้วไหลเข้ามานี่ ไหลเข้ามาเบรกเกอร์นี้ นี่ไหลเข้ามาเบรกเกอร์นี้ นะครับผม แล้วก็ออกไป เอาออกไปใช้นะครับผม แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ผมบอกแล้วนะครับว่ามันเป็นอุปกรณ์ สามารถเสียได้นะครับผมถ้าตัวนี้เสีย คุณจะใช้ไฟยังไงครับ ทำไมถึงมีตัวนี้เหรอเมื่อตัวนี้เสียใช่ไหมผมก็แค่ เมื่อฝั่งนี้เสียเนี่ยฝั่ง ATS เนี่ยเสียหรืออินเวอร์เตอร์เสีย ผมก็ manual มานี่ ปุ๊บ นะครับนะ manual มาการไฟฟ้าปั๊บเห็นไหมครับผมต่อรอไว้แต่ไม่ได้ใช้นะ manual มานี่จบครับ นะฮะเราก็ถอดอุปกรณ์ชุดนี้ไปซ่อมนะครับเรียบร้อยได้นะครับผมถึงบอกว่ามันไม่จำเป็นสำหรับผมนะครับผมถ้าใครอยากจะติดก็ติดได้ครับมันก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะอ่ะฮะอ่ะไฟไอจากแบตมาปกติ มันก็ตัดเข้านะครับผมมันก็ไม่มีปัญหานะครับผมอย่างที่ผมบอกนะไอตัวเนี้ย เสียได้นะครับผมเมื่อไอตัวนี้เสียผมต่อมารอแล้วผมก็เอาเบรกเกอร์หลังเต่าตัวนี้หมุนปึ๊บไปนี้ผมก็ใช้การไฟฟ้าแล้วยกไอ้ตัวนี้ไปซ่อม ได้ง่ายๆนะครับผมนะ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรมากมายนะครับตามนั้นครับผม